Good morning นะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้าจากอังกฤษนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็มีกาแฟนะคะ กาแฟดำนะคะ เพื่อสุขภาพ นี่แหละ และเราก็มี ซาลาเปาค่ะ นึ่งร้อนๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นไส้ เห็นไหมคะ ไส้เห็ดหอมวุ้นเส้นนะคะ นี่ ทำเองนะคะเพื่อนๆ ชีวิตคนไทยในต่างแดนต้องทำเอง อร่อยค่ะ ตอนเช้าๆมีกาแฟดำแล้วก็ ซาลาเปานึ่งนะคะ บางที ก็ทำไว้ตั้งแต่ หลายวันแล้วค่ะ เอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วเอามาอุ่นใหม่ อันนี้เป็นซาลาเปาวุ้นเส้นไส้เห็ดหอมนะคะ กับวุ้นเส้น ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ซาลาเปามังสวิรัติว่างั้นเถอะ คู่กับกาแฟดำนะคะเพื่อนๆ วันนี้ มีอะไรมาโชว์ค่ะ เห็นไหมคะ ผักสลัดนะคะ อันนี้อัปเดตล่าสุดนะคะ วันนี้ คือ Yai L ปลูกสลัดนะคะเพื่อนๆ เนี่ย หลายวันมานี้นะคะฝนก็ตกนะคะ แล้วก็อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ผักสลัดก็เติบโตช้าค่ะ นี่นะคะ ประคบประหงมมาหลายวันค่ะ รวมเวลาก็น่าจะเป็น 10 กว่าวันแล้วนะคะ ที่ปลูกมาเนี่ยค่ะ มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ดูทุกวัน นะคะ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ค่ะ Yai L ก็ปลูกหลายอย่างค่ะ มีทั้งกระเทียม มีทั้ง กระเพรานะคะ มีทั้งพริก มีทั้งมะเขือเทศ แต่ว่ามันยังไม่งอกนะคะ ที่พูดมานี้มันงอกขึ้นมา 2-3 เบี้ย ก็เลยยังไม่โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็มีแค่สลัดที่เติบโตดีกว่า สิ่งอื่นๆนะคะ เห็นไหมคะ ชีวิตคนไทยในต่างแดน ถ้าชอบ กินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะ ปลูกใส่กระถางนี่ก็ได้ หมายถึงผักสวนครัวนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นมันก็ปลูกไม่ได้นะคะ <laughs> ต้นใหญ่ๆมันก็ปลูกไม่ได้เนาะ เอาได้แค่นี้แหละ วันนี้จะมาเล่าเรื่องนะคะเพื่อนๆ เล่าเรื่องการไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มกระตุ้นเข็มที่3 และก็จะมาอัปเดตนะคะ อาการหลังจากติดโควิดโอไมครอนจากสวีเดนนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการพักฟื้น แล้วก็กลับสู่สภาพเดิมค่ะ หลังจากที่หายป่วยนะคะ ก็ยังอยู่ที่สวีเดนค่ะ ประมาณอีกเดือนกว่าๆนะคะ เพิ่งจะกลับมาอังกฤษตอนวันที่ 5 มีนาคมนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาได้เดือนหนึ่งกับ 3-4 วันนี่แหละค่ะเนาะ ตอนนี้อาการของ Yai L นะคะ ก็ปกติดีทุกอย่างแล้วค่ะ สามารถออกกำลังกายได้เหมือนเช่นเคยนะคะ ไปออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ ตามปกติได้แล้ว แล้วก็ไม่เหนื่อยหอบนะคะ ก็ตอนแรกๆนะคะ เดือนแรกที่หายก็ยังมีอาการอยู่นะคะ อาการแบบว่าเหนื่อยง่ายนั่นแหละ เหนื่อยง่ายนะคะ วิ่งตามหลานเฉยๆก็เหนื่อยนะ เมื่อก่อนตอนหายใหม่ๆนะคะ กว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะ 2-3 เดือนนี่แหละนะคะ ตอนนี้เป็นปกติแล้ว แล้วก็ไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ เข็มที่ 1 เข็มที่2นะก็เป็นแอสตราเซเนกานะคะ เข็มที่3นี้เขาฉีดให้ไอของไฟเซอร์นะคะ ค่ะ หลังจากฉีดมาก็ไม่มีอาการข้างเคียงนะคะ เข็มที่3นี้ แต่ว่าก็มีอาการปวดแขนนั่นแหละค่ะ ข้างที่ฉีดนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไร ก็สบายใจนะคะ เพราะว่าผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วค่ะ ข้ามคืนแล้วนะคะ ค่ะ ที่ประเทศอังกฤษนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าคนที่ติดโควิดมาแล้วนะคะ จะต้องรอให้ครบ 4 อาทิตย์หรือ 2 เดือนซะก่อนนะคะ หรือ 8 อาทิตย์นั่นแหละ ก่อนที่จะไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เขาจะแจ้งมาให้ทราบเลยนะคะ ตอนที่เราบุ๊กจะฉีดวัคซีนเข็มที่3นะคะ ที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะฉีดเข็มที่3นะคะ แต่ว่ามันก็จำเป็นอย่างว่าแหละ เพราะว่าเราจะต้องกลับเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเราฉีด2เข็มแล้วตอนนู้น แล้วก็เราก็ป่วยเป็นโควิดแล้วนะคะ ตามที่ได้ไปรับฟังคุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆใน YouTube นะคะ ท่านก็บอกว่าถึงเราจะติดโควิดแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปฉีดเข็มกระตุ้น เพื่อไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ และช่วยให้ภูมิคุ้มกันโรคโควิด-19 เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์นะคะ เล่าประสบการณ์ในการป่วยเป็นโรคโควิดนะคะ นานเท่าไหร่ ร่างกายถึงจะกลับมาทำงานได้ตามปกตินะคะ มันก็คงจะขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละคนนะคะ และก็โรคประจำตัวของแต่ละคนด้วยค่ะ ส่วนตัวของยายแอ้วเองนะคะ ตอนแรกๆก็เดือนแรกๆก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะ คือยังวิ่งเร็วๆนะคะ ก็ยังมีอาการเหนื่อย แต่ตอนนี้ก็สามารถใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ออกกำลังกายได้แล้วนะคะ ก็คือวิ่งจ็อกกิ้งทำอะไรก็ได้ ไม่เหนื่อยหอบเหมือนเคยนะคะ แต่ก็อย่าทำเกินกำลังของตัวเองเท่านั้นค่ะ ก็น่าจะใช้เวลาเยอะอยู่นะคะ ประมาณ 2 เดือนนู่นเลยค่ะ ถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติสำหรับตัวเองนะคะ แต่สำหรับคนอื่นๆก็แล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนค่ะ การดูแลตัวเองง่ายๆก็คือการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆ ตามกำลังของเราที่จะทำได้นะคะ ก็จบลงด้วยดอกไม้แอปเปิลเชอรี่สวยๆนี่นะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ